สวัสดีครับทุกท่านผมเชฟคิวโรพาร์ครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับทางช่องเชฟปรุงบอลนะครับมาพบกันในช่วงของเชฟปรุงบอลไทยแน่นอนว่ามาพบกับผมในช่วงนี้ผมก็มีเรื่องราวที่ดีๆนะนำมาบอกมากล่าวนำมาปรุงนะครับให้กับทางสมาชิกในช่องนั้นได้รับชมได้รับฟังกันเช่นเคยนะครับวันนี้เองผมมีเรื่องราวอยู่สามประเด็นหลักๆอยากจะเล่าให้ฟังครับประเด็นแรกเป็นประเด็นในเรื่องของความโด่งดังของแข้งไทยแหมพูดแล้วก็ภูมิใจ คว้าแชมป์สองแชมป์ครับในลีกของโปรตุเกส ประเด็นที่สองครับแหมผมก็ไม่คิดว่าผมจะเห็นสื่อเวียดนามเขียนแบบนี้ครับยอมแล้วชนาธิปแพงกว่าทีมชาติเวียดนาม <laughs> นะครับประเด็นที่สามครับ ยู เอ อี ครับออกมาเปิดเผยในเรื่องราวของไม่มีชื่อสำหรับโอมาอับดุลรามานนะครับเขาเปิดเผยสาเหตุและตั้งเป้าหมายคว้าแชมป์กลุ่มในการคัดเลือกฟุตบอลโลกครับ มาเข้าประเด็นแรกครับเป็นประเด็นของความภาคภูมิใจเป็นประเด็นของความโด่งดังนะครับของนักเตะไทยของเราที่ไปสร้างชื่ออีกแล้วในลีกของต่างประเทศนะครับซึ่งตอนนี้เองเด็กไทยของเราฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆไม่ว่าจะเป็นอาชิตพลคีรีลมซึ่งก็เป็นตัวหลักของทีมสโมสรในลีกของเยอรมันไปแล้วนะครับรวมถึงธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะก็มีรายชื่อติดชุดใหญ่ของเลสเตอร์ไปแล้วนะครับและล่าสุดนี้เจษชยพิพัฒน์ครับ สุพรรณเภสัช คว้าแชมป์ สองรายการครับภายในสองเดือนนะครับก็เป็นอะไรที่ขนลุกไปอีกครั้งหนึ่งสำหรับแฟนบอลไทยรวมถึงความรู้สึกของผมเองที่เราได้เห็นความเก่งกาจของนักเตะไทยของเราอย่างต่อเนื่องนะครับนี่คือเด็กไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด็กไทยแท้ๆนะครับที่ผมพูดไปทั้งสามคนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเราในฐานะของการเป็นนักเตะไทยนะครับเจชยพิพัฒน์เองอย่างที่เราทราบครับในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาผมเชื่อว่าหลายคนจำได้นักเตะคนนี้คว้าแชมป์ลีกของโปรตุเกสไปได้นะครับในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีให้กับทางสโมสรเอสโตริส ล่าสุดนี้เอาอีกไปหนึ่งใบครับสำหรับถ้วยนะครับ คว้าแชมป์ศึกฟุตบอลถ้วยนะครับเทกา เวเลลาคาวนะครับไปได้สำเร็จในการเอาชนะสโมสรยักษ์ใหญ่ได้ซะด้วยอย่างสโมสรสปอร์ติ้งบากาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับเจชยพิพัฒน์ก็กลายเป็นนักเตะไทยคนแรกทันทีในการคว้าแชมป์ ในลีกของโปรตุเกสได้รวมถึงแชมป์ฟุตบอลถ้วยถ้าจะพูดถึงเจชยพิพัฒน์นะครับเด็กคนนี้เองเนี่ยมีความขยันครับมีความอยากจะเป็นนักเตะอาชีพค่อนข้างสูง นะเห็นชื่อน้องปรากฏอยู่ตรงนั้นทีตรงนี้ทีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ชุดเยาวชนทีมชาติที่ไปลุยในศึกไซตามะมาแล้วก็มีรายชื่อของเจชยพิพัฒน์รวมถึงในโครงการของอารันไปบุกนะครับถ้ำบาเยิร์นมาแล้วสำหรับเจษเองจนฟอร์มไปเข้าตานะครับผู้ผลักดันอย่างเปาโลเบเลลาสนะครับซึ่งเรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากพี่แมนโกศินทร์นะครับผู้คำบอร์ดนะครับเป็นผู้สื่อข่าวในวงการกีฬาฟุตบอลไทยนะได้ไปให้สัมภาษณ์เปาโลเบเลลาสนะครับแล้วก็ได้ได้ข้อมูลนี้มา ว่าเปาโลเองเป็นคนผลักดันเจษชยพิพัฒน์รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่รายอื่นด้วย ในการที่ ผลักดันนักเตะคนนี้ไปล่าฝันที่ต่างประเทศได้สำเร็จนะครับซึ่งมีสโมสรยักษ์ใหญ่อย่าง Sporting Lisbon เป็นสโมสรที่ปลูกปั้นคริสเตียโนโรนัลโดมาเนี่ยนะครับให้ความสนใจ นะครับแต่ก็ไม่ได้อยู่ไปอยู่กับทาง Sporting Braga และปัจจุบันอยู่กับทางสโมสรเอสโตริสนะครับ นี่คือความสำเร็จของนักเตะไทยอีกหนึ่งคนที่ถูกผลักดันอย่างถูกที่ถูกทาง ถือว่าเป็นนักเตะไทยอีกหนึ่งคนที่มีความโชคดีมาก นะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเปาโลเบลลาสนะครับรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่รายอื่นช่วยกันผลักดันนักเตะคนนี้ไปล่าฝันได้สำเร็จ อยู่ที่โปรตุเกสมาหกปีแล้ว นะครับเพราะว่าน้องเองไปตั้งแต่อายุ สิบสาม สิบสี่ ปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบ ปี ที่ค้าแข่งอยู่กับทางสโมสรเอโตริสนะครับและก็ได้รับโอกาสลงสนามทั้งตัวจริงและก็ตัวสำรองนี่คือนักเตะคุณภาพอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นนักเตะดาวรุ่งนะอายุน้อยน่าจับตามองในอนาคตของทีมชาติไทยของเรา สามารถเล่นในชุดใหญ่ได้แล้วก็ ยู ยี่สิบสาม ปีของทีมชาติไทยของเราได้ในทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญสำคัญสามารถเรียกมาติดได้เลยนะครับสำหรับ เจ้าเจษชยพิพัฒน์นะครับซึ่งนักเตะคนนี้มีพรสวรรค์ดีมากนะครับกับบทสัมภาษณ์ของเปาโลเบลาสนะครับ ค่ายกเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ก็ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนพรแสวงนั้นอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ มีเต็มเปี่ยมในตัวของเจษครับ แล้วก็ทำให้เขานั้นโชว์ฟอร์มได้เข้าตาจริงถ้าจะบอกว่าผู้ผลักดันก็คือส่วนสำคัญแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือนักเตะจะต้องโชว์ฝีเท้าตัวเองให้เห็นนะครับให้ผู้ผลักดันนั้นสามารถผลักดันต่อไปได้ นี่คือตัวอย่างที่ดีอีกหนึ่งคนนะที่นะครับอยากจะไปค้าแข้งที่ต่างประเทศเพื่อพัฒนาฝีเท้าของตัวเองผมเชื่อว่าประสบการณ์ที่น้องมีจะสามารถช่วยทีมชาติไทยของเราได้แน่นอนในอนาคตนะครับนี่คือความโด่งดังของนักเตะไทยของเราอีกหนึ่งคนที่สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยไปได้อีกหนึ่งรายการนะครับโอ้โหกระหึ่มจริงๆที่โปรตุเกสนะครับเรื่องราวต่อมาครับเป็นสื่อของทางเวียดนามครับแหมไม่คิดว่าจะได้เห็นสื่อเวียดนามพูดแบบนี้ครับยอมแล้วชนาธิปครับค่าตัวแพงกว่าทีมชาติเวียดนามถึงแปดเท่านะครับซึ่งเรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากการที่ชนาธิปสรงกระสินธ์ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของตัวเองกับทางช่องฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดหรือว่าพูดคุยกันกับทางพี่ปูเป้นั่นแหละนะครับซึ่งผมก็ได้ขออนุญาตและได้นำนะครับ บทความสัมภาษณ์นั้นมาบอกกล่าวกันแล้วล่าสุดนี้ครับสื่อเวียดนามเองก็ออกมาพาดหัวตัวใหญ่อาจจะพาดหัวแรงหน่อยนะครับเพื่อดึงดูดความสนใจแหละแต่เนื้อหาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอ้โหทำได้ดีนะครับพูดได้ดีในมุมมองที่เขายอมรับเขายอมรับนักเตะไทยของเรามากๆเขาจะยอมรับอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงนะครับเนื้อหาของสื่อให้ฟังในเนื้อหาของสื่อนี่เขาบอกว่าครับเขายอมรับแล้วก็หยิบยกบทสัมภาษณ์ของชนาธิปนะครับตอนที่ไปให้สัมภาษณ์กับทางช่องฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดนะครับมาบอกมากล่าวกันตามนั้นเป๊ะเลยนะครับไม่มีการเสริมเติมแต่งอะไรนอกเหนือจากนั้นและยังได้พูดเสริมถึงชนาธิปสรงกระสินธ์บอกว่า ชนาธิปสรงกระสินธ์เป็นกองกลางอันดับหนึ่งของวงการฟุตบอลไทยในขณะนี้ นักเตะคนนี้เป็นที่รู้จักกันดีในฉายาของเมสซี่ไทย เพราะมีเทคนิคและเชี่ยวชาญ ในการไปกับบอลที่สวยงามและในเรื่องของการยิงประตูสำคัญสำคัญในศึกใหญ่ๆนับตั้งแต่เขาไปร่วมทัพกับทางสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโลในศึกเจลีกหนึ่งชนาธิปสรงกระสินธ์ก็มีมูลค่าที่สูงมากขึ้นตามเว็บไซต์ของ Transfer Market โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมในปี สองพันสิบเก้า ผู้เล่นรายนี้มีราคาสูงถึง หนึ่งจุดห้า ล้านยูโร แต่ในปัจจุบันนี้เขามีมูลค่าสูงถึง สองจุดสอง ล้านยูโร นี่คือราคาที่สูงที่สุดแล้วที่ Transfer Market ได้ตั้งเอาไว้นะครับ สองจุดสอง ล้าน สองจุดสอง ล้านนี้นะครับสำหรับเมสซี่ไทยนั่นคือเป็นมูลค่าที่สูงมากกว่านักเตะทีมชาติในเวียดนามถึง แปด เท่า เขาบอกแบบนั้นนะครับ ตอนนี้เองทีมชาติเวียดนามทั้งทีมเนี่ยมีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านยูโร สูงกว่าดังวานรัมที่ไปค้าแข้งอยู่ที่เซเรโซโอซาก้า แปด เท่า ตอนนี้ค่าตัวของดังวันรัมนะครับใน Transfer Market อยู่ที่ สามแสน ยูโร นะครับสูงกว่าคองเฟือง สิบห้า เท่า นะครับถ้าเทียบกับคองเฟืองอีกสิบห้า เท่า เพราะตอนนี้เองคองเฟืองนะครับมีมูลค่าทางการตลาดนะครับในเว็บไซต์ Transfer Market อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ยูโร สื่อเวียดนามนะครับพูดเนี่ยผมไม่ได้พูดเองนะนะครับอย่างไรก็ตามครับปัจจุบันนี้ ค่าโอนย้ายของชนาธิปสรงกระสินธ์อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ล้านยูโร ถึงแม้ว่านะครับจะมีสัญญาณว่าจะลดลงในอนาคตอันใกล้เพราะนักเตะรายนี้มีอาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่อง แต่อย่างไรก็ตามค่าตัวของกองกลางทีมชาติไทยรายนี้ ยังคงสูงกว่านักเตะเวียดนามหลายคนโดยเฉพาะ งีก๊กไฮเตียนลินวันตรวน กวางไฮ ผู้เล่นสี่คนนี้ถือว่าเป็นนักเตะที่แพงที่สุดในวีลีกรวมถึงทีมชาติเวียดนาม ถ้ารวมกันแล้วทั้งสี่คนนี้ มีมูลค่า สามแสน ยูโรแต่เพียงเท่านั้นทั้งสี่คนนะครับรวมกันเท่ากันกับดังวันรัมนะครับที่ได้กำหนดราคากลางเอาไว้นะครับตอนไปค้าแข้งอยู่กับทางเซเรโซโอซาก้าคือ สามแสน ยูโร นะครับถ้าตีเป็นเงินดงก็อยู่ประมาณ แปดจุดสี่ พันล้านดง นะครับสำหรับ สามแสน นะ ก็ถือว่า สื่อรายนี้ไม่รู้ว่าคนเขียนเนี่ยอยู่ดีอยู่หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าแฟนบอลจะถล่มเอาไหมนะครับแต่เขาออกมายอมรับครับสำหรับสื่อเวียดนามในเรื่องของความสำเร็จของนักเตะไทยของเราโดยเฉพาะชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับเขายอมรับเป็นอย่างมากนะเพราะว่าถูกเปรียบเทียบใส่กันกับนักเตะเวียดนามอยู่บ่อยครั้งในเรื่องของความสำเร็จแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยอมรับนะครับว่าชนาธิปสรงกระสินธ์ประสบความสำเร็จมากมายในเจลีกแล้วก็มีมูลค่าสูงมากกว่าทีมชาติเวียดนามถึงแปดเท่า เขายกรายละเอียดมาพูดถึงกันขนาดนี้เลยก็เล่นเอาผมแปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับในการที่ผมมาอ่านเจอบทความแบบนี้ในหน้าสื่อทางเวียดนามนะครับเขายอมรับเรานะครับแต่ยังไม่เคยพูดถึงธีราทรบุญมาทันเลย ก็น่าแปลกนะนะครับถึงแม้ว่าธีราทรเองจะคว้าแชมป์เจลีกได้ สื่อเวียดนามไม่ค่อยพูดถึงนะครับแต่พออุ้มมีอาการบาดเจ็บอะไรเนี่ยโอ้โหแฟนบอลเวียดนามพร้อมที่จะเข้าไปอวยพรกันเลยทีเดียว <laughs> นะครับนี่คือความน่ารักนะครับของสื่อเวียดนามอีกเรื่องราวหนึ่งนะที่ผมหยิบยกมาบอกกล่าวกันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเขายอมรับนักเตะไทยของเราก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับส่วนทีมชาติไทยของเราก็ถือว่าได้รับข่าวดีเหมือนกันเพราะว่าไม่มีใครติดเชื้อแล้วเรารับการยืนยันในเรื่องของเอกสารอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โห ผมโล่งใจมากครับสำหรับทีมชาติไทยของเราเฮกันได้แน่นอนครับในศึกนี้สำหรับทีมชาติไทยของเราในการที่จะไปลุยศึกครับในการคัดเลือกฟุตบอลโลกนะซึ่งตอนนี้เองก็ยังไม่ได้รวมกลุ่มกันนะครับ กับอีกกลุ่มที่สองซึ่งมีแต่สโมสรใหญ่ทั้งนั้นนะครับซึ่งก็นักเตะทุกคนมีความสำคัญหมดครับในความรู้สึกของผมนะขอให้รับใช้ชาติอย่างเต็มที่และก็แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาให้ได้มากอย่างเต็มที่นะครับตอนนี้เองในเรื่องของทักษะในเรื่องของแท็กติกผมเชื่อว่านักเตะไทยเริ่มจะซึมซับแล้วแหละ นะครับแล้วก็เข้าใจในวิธีการเล่นของโค้ชอากิระเป็นอย่างดีแต่ในเรื่องของความฟิตก็ยังคงจะต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับเรายังมีเวลาเหลือครับในเรื่องของการเรียกความฟิตเองและตามภาพที่เห็นนี่แหละนะครับนักเตะไทยของเราเรียกความฟิตกันอยู่ที่ห้องนะครับตอนเก็บตัวเองก็ไม่ได้เว้นว่างนะดูจอมอนิเตอร์นะครับทีมงานก็พร้อมที่จะแนะนำนะรักษาความฟิตของตัวเองให้ได้นะครับเราเองก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าชาติอื่นๆนะถ้าจะพูดถึงตอนนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะมีสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นแต่ในเรื่องของการเตรียมพร้อมการจัดการ ผมเชื่อว่าทีมชาติไทยของเรายังคงไปได้สวยในการคัดเลือกฟุตบอลโลกในครั้งนี้ และก็ทำเอาหลายๆคนก็บอกว่า อาจจะมีการเพิ่มนักเตะนะครับบินตรงมากกว่า ยี่สิบห้า คนเราจะต้องนะครับไปที่ดูไบเนี่ยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เรามีเวลาเตรียมตัวอีก สิบ วันก่อนลงทำการแข่งขันนั่นก็ถือว่าเป็น สิบ วันที่เราจะไปปรับเทคนิคกันอยู่ที่ ยู เอ อี นะครับลงเทคนิคกันเข้มงวดอยู่ที่โน่นก็มารอดูกันอีกทีว่าทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะเสริมนักเตะเพิ่มหรือไม่จาก ยี่สิบห้า คน ตรงนี้เองก็เชื่อว่าลุ้นกันครับ นะครับสามคนที่จะบินไปรออยู่แล้วก็คือธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร ชนาธิปสรงกระสินธ์ นะรวมถึง ธีราทรบุญมาทันนะครับจะบินตรงจากญี่ปุ่นและอังกฤษไปที่ ยู เอ อี เลยนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะคนสำคัญ นะในยุคนี้แหละนะครับในความรู้สึกผมเองนะให้กำลังใจกันต่อไปสำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับนัดแรกก็เจอกันกับทางอินโดอินโดเองเป็นอะไรที่เดาทางยากมากเพราะว่าเราไม่เคยเห็นชินไทยองทำทีมนะครับ ยู เอ อี เขาเปิดเผยรายชื่อออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ส่วนมาเลเซียเองเขามั่นใจกับนักเตะที่เขามีเพราะเขามีการเตรียมทีมและที่สำคัญเขายังอยู่ในกรอบเดิมเสมอนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงสำหรับมาเลเซีย เขาก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วก็เปิดเผยมาก่อนเลย ยี่สิบห้า คนแรกในการไปลุยในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้นะครับ นะครับส่วนทางฝั่งของ ยู เอ อี เองครับล่าสุดนี้ออกมาเปิดเผยสาเหตุทำไมถึงไม่ ดึงตัวโอมาอับดุลรามานมานะครับซึ่งเบิร์ตฟอร์มไวครับได้เปิดเผยผ่านสื่อของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในมุมมองนี้นะครับว่าโอมาอับดุลรามานยังคงมีความสำคัญกับทีมเขาบอกไว้ว่าอย่างนั้นแต่ตอนนี้โอมามีอาการบาดเจ็บในการฝึกซ้อมกับทีมใหม่ ซึ่งเราก็ทราบกันดีแหละว่าโอมาเองเพิ่งนะครับได้ทีมใหม่หลังจากที่ถูกยกเลิกสัญญาไปกับทีมเก่านะครับก็ไม่นานก็ได้ทีมใหม่มาแล้วก็มีอาการบาดเจ็บซึ่งก็มีอาการบาดเจ็บพร้อมกันกับกองหน้าอย่างอามัดคาลิมเป็นจอมซันโวให้กับทีมชาติอยู่แล้วซึ่งนักเตะรายนี้ก็ไม่มีชื่อติดมานะครับ เขาเองก็ถือว่าเขาเสียใจที่เขาไม่มีนักเตะคนสำคัญติดทีมมาด้วยสำหรับเบิร์ตพมาวาย ก็ได้ใช้นักเตะดาวรุ่งเข้ามาทดแทนในตรงนี้นะครับกับสถิติที่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วโอ้โห ใครครับลงเล่นไปยี่สิบเอ็ดนัดยิงไปยี่สิบเอ็ดประตูเนี่ยนะครับไม่ธรรมดาสำหรับดาวรุ่งของทีมชาติ ยู เอ อี นะครับก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองมากในเรื่องนี้นี่ก็คือสาเหตุที่เขามาเปิดเผยว่านะครับโอมาอับดุลรามานยังคงมีความสำคัญแต่มีอาการบาดเจ็บแต่เพียงเท่านั้นจึงไม่สามารถที่จะเรียกตัวมาติดทีมชาติได้นะครับซึ่งเราก็เห็นแล้วแหละฝีไม้ฝีมือก็ drop ลงไปบ้างแต่ด้วยประสบการณ์ในการส่งบอลเซนบอลก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับในนัดแรกที่เจอกันกับเรานะสำหรับโอมาอับดุลรามานนะครับ ส่วนในเรื่องของการตั้งเป้าของ ยู เอ อี นั้นนะครับเขาก็ตั้งเป้าไว้ค่อนข้างสูงในเรื่องของการเป็นแชมป์กลุ่มในการไปเล่นใน เอเชียนคัพในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็ถือว่าเขาจะต้องเข้ารอบสามของการคัดเลือกฟุตบอลโลกให้ได้เขาถึงจะไปตรงนั้นได้นะครับนั่นก็หมายถึงว่าเขาต้องการเป็นแชมป์กลุ่มในอีกสี่นัดที่เหลือในมือของเขานะครับไม่ใช่เรื่องง่ายแน่เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปครับอินโดก็เดาทางยาก มาเลเองก็เตรียมความพร้อมดีเวียดนามตอนนี้เองได้ข่าวว่า เขาจะไม่ให้นะครับนักข่าวเข้าไปรับชมแล้ว เพราะจะลงแท็กติกแล้วสำหรับโค้ชปาร์คฮังซอนะครับหลังจากที่พวกเขานั้นเรียกความฟิตนักเตะมาได้สักพักหนึ่งตอนนี้เองก็จะทำความเข้าใจในเรื่องของ แท็กติกลงรายละเอียดนะครับที่มันลึกขึ้นเลยนะครับไม่ให้นักข่าวนั้นเข้าไปรับชมในสนามเลยนะครับเป็นการฝึกซ้อมแบบปิดทั้งชุดใหญ่แล้วก็อยู่ ยี่สิบสอง ปีที่ตอนนี้เองเนี่ยเขาฝึกซ้อมอยู่ที่เดียวกันหมดเลยนะครับทั้งฟุตบอลหญิง ทั้งอยู่ ยี่สิบสอง ปีและชุดใหญ่ สำหรับโค้ชปาร์คฮังซอนะครับก็ถือว่าเป็นเฮดโค้ชที่อ่ะเป็นเบอร์หนึ่งแหละในตอนนี้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในการพาเวียดนามบินสูงอยู่ทุกวันนี้นะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับมันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ